ในโลกยุคปี 2041 การพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธได้ก้าวหน้าไปไกลกว่าที่เคยขีปนาวุธกลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ใช้ถ่วงดุลอำนาจของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนล่าสุดประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อรหัสปราบคชสาร 2041 ซึ่งถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงของไทยเพื่อยกระดับศักยภาพในการป้องปรามและรักษาความมั่นคงแห่งชาติ วิสัยทัศน์แห่งการป้องปราม โครงการปราบคชสาร 2041 ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านยุคของอาวุธจากเดิมที่เน้นการสกัดกั้นเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียงไปสู่การพัฒนาระบบยิงไกลที่สามารถตอบโต้ได้ทุกจุดทั่วภูมิภาคจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อการรุกรานแต่เพื่อการยับยั้งเชิงรุกให้ศัตรูไม่กล้าคิดล่วงล้ำอธิปไตยของชาติ ขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถติดหัวรบหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบอิเล็กทรอนิกส์รบกวนระบบสื่อสารและเรดาร์ในวงกว้างโดยทั้งหมดนี้สามารถสลับเปลี่ยนได้ตามภารกิจภายในไม่กี่นาที ขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดของไทย ปราบคชสาร 2041 คือขีปนาวุธพื้นดินสู่พื้นดินแบบพิสัยไกล HRVM Ballistic Missile ที่มีระยะยิงสูงสุดถึง 4,200 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกและบางส่วนของตะวันออกกลางความเร็วในการพุ่งทะยานของขีปนาวุธอยู่ในระดับมอก 9 หรือมากกว่า 11,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงสร้างภายนอกของตัวขีปนาวุธผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียม คาร์บอน ซึ่งสามารถทนต่อแรงดันอากาศระดับสูงและอุณหภูมิที่ร้อนจัดขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศอีกครั้งในกรณีที่เป็นแบบยิงขึ้นแล้วพุ่งกลับลง ระบบนำวิถีอัจฉริยะ จุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนคือการนำระบบ Quantum GPS Hybrid มาใช้ร่วมกับ AI การนำทางเชิงคาดการณ์ Predictive Trajectory AI ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการต่อต้านจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูและสามารถปรับเปลี่ยนวิถีในแบบเรียลไทม์ ระบบนำวิถีนี้ยังสามารถแยกเป้าหมายปลอมออกจากเป้าหมายจริงผ่านการวิเคราะห์ความถี่ความร้อนและลักษณะการเคลื่อนไหวของเป้าหมายรวมถึงสามารถจำลองเส้นทางการโจมตีหลายรูปแบบเพื่อเลือกเส้นทางที่มีโอกาสสำเร็จสูงสุด หัวรบอเนกประสงค์และพลังทำลาย ขีปนาวุธปราบคชสาร 2041 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายชนิดได้แก่ หัวรบเจาะเกราะแบบ Smart PNITR สำหรับทำลายฐานป้องกันใต้ดิน หัวรบระเบิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรัศมี 3 กิโลเมตร หัวรบกระจาย Cluster Warhead สำหรับโจมตีเป้าหมายหลายจุดในพื้นที่กว้าง หัวรบควบคุมด้วย AI ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการระเบิดตามโครงสร้างของเป้าหมาย เทคโนโลยีหัวรบอัจฉริยะนี้ทำให้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยสามารถใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นทั้งในสงครามเชิงกลยุทธ์การป้องกันชายแดน หรือการข่มขวัญเชิงจิตวิทยา ระบบยิงเคลื่อนที่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงจากรถยิงเคลื่อนที่ที่ใช้ระบบล้อแบบ LTRN 16 ล้อสามารถเข้าได้ในทุกภูมิประเทศตั้งแต่ภูเขาป่าไปจนถึงพื้นที่ทะเลทราย และมีระบบอำพรางตนเองด้วยโครงสร้างพรางเรดาร์และพรางความร้อน การออกคำสั่งยิงสามารถทำได้จากศูนย์ควบคุมระยะไกลในระยะมากกว่า 1,000 กิโลเมตร โดยใช้สัญญาณดาวเทียมของไทยเองผ่านระบบเข้ารหัสระดับควอนตัมซึ่งยากต่อการดักจับหรือเจาะระบบ การทดสอบและความแม่นยำ ขีปนาวุธปราบคชสาร 2041 ผ่านการทดสอบยิงจริงในพื้นที่ลับของกองทัพและแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำระดับสูง โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ย เซตต่ำกว่า 20 เมตร แม้จะยิงในระยะกว่า 3,000 กิโลเมตร ผลการทดสอบระบุว่าขีปนาวุธสามารถหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านจากเรดาร์และระบบยิงสกัดจำลองได้ถึง 93%และสามารถเข้าสู่เป้าหมายในระยะเวลาน้อยกว่า 7 นาทีจากจุดปล่อย ความร่วมมือระดับชาติ ความสำเร็จของโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกรมยุทธศาสตร์ป้องกัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำ บริษัทวิศวกรรมชั้นสูง และฝ่ายการข่าวกรองของประเทศ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธในภูมิภาค สรุป พลังแห่งการยับยั้งสมัยใหม่ ขีปนาวุธปราบคชสาร 2041 ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำลายล้าง แต่คือพลังแห่งการยับยั้งเชิงกลยุทธ์ของชาติไทยในยุคที่ภัยคุกคามมาจากทุกทิศทางด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความแม่นยำสูง และความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของไทยไม่ใช่เพียงผู้ตามแต่พร้อมเป็นผู้นำ หากอนาคตยังคงได้รับการสนับสนุนโครงการนี้อาจนำไปสู่การพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นแรกของไทย และยกระดับบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคงระดับโลกอย่างแท้จริง หากคุณต้องการเวอร์ชั่นยาวกว่านี้หรือเนื้อหาเสริมเกี่ยวกับการเทียบเท่ากับอาวุธระดับโลกเช่น DF 26 Iskander หรือ Agni V แจ้งได้เลยครับ